สบายดีสบายดี FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อเนาะมื้อนี้อยู่กับน้องรถซองน้องรจนาลองซาเนาะทุกคนมื้อนี้ก็น้องรถก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวทางฝั่งไทยอยู่ที่หนองคายอีกแล้วเนาะทุกคนเป็นปีแรกแล้วก็ปีทำอิฐเนาะที่ได้มาเปิดประสบการณ์แล้วก็ได้มาเที่ยวอยู่จังหวัดหนองคายอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นงานลอยกระทงประจำปีนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งอยู่ทางฝั่งลาวค่ะมันลอยไปแล้ว แต่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่มันจัดขึ้นวันที่27เด้อทุกคนเด้อตอนแรกวันที่27เนาะพวกเขาก็มากันตั้งแต่5โมงเพื่อเกี่ยมเบิ้งงานแสดงของเพื่อนเนาะตอนนี้น้องรถก็อยู่ที่หน้างานหมอลำเนาะแม่นบ่
แม่น
งานหมอลำศิลปินผู้ไทยแม่นบ่เคยได้ยินแต่อยู่ในทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นเองมื้อนี้ได้มาเห็นกับตาเนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเกี่ยมงานเกี่ยมขึ้นป้ายขึ้น ชื่ออยู่เนาะทุกคนแต่ว่าคนก็มาเตรียมหลายๆแล้วมาจองบ้อนนะทุกคนนี่คืออยู่ทางหลังน้องรถนี่แหละมีทั้งคนลาวคนไทยแล้วก็มีแบบคนต่างจังหวัดเนาะมาเบิ่งเนาะ
แม่น
เพิ่นมาจองตั้งแต่สิสวยเพิ่นนะเฮาเฮ็ดกระทงอยู่เฮือนเห็นเพิ่นนั่นขี่รถไกลทางนะ
เออเริ่มแต่12 โมง
จ้างรถ3 ล้อมาแบบคันหนึงเป็น10คนพุ่นเลยทุกคน เพิ่นว่าคันว่าจ้างมาหลายๆให้แม่อันหมายแต่ฟังลาวเนาะเพื่อแบบมาจองแต่สวยตั้งแต่ตอน3
อืม
โมงเริ่มเลยเริ่มมาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ เกี่ยมงานอยู่อีกจังน้อย เพิ่นน่าจะเริ่มประมาณเที่ยงคืนเนาะดึกๆหน่อยนึงเนาะ
บ่ก็อัน3 ทุ่ม
3 ทุ่มแม่นบ่
แต่ว่าลิ้นซอดแจ้งเลย
ก็เกียมหมอนเกียมผ้าห่มอีหยังมานี่
แม่น
แบบกระเป๋ากระเป๋าอีหยังมาป้าน้องรถหักก็เห็นครั้งแรกได้นี่น้องลีฮันเคยเห็นแล้วแต่ว่าก็
ม่อนผ้าห่ม ครบสุด เออบ่ได้เคยเห็นว่าคนมาปูสาดแบบนี้แต่บ่เคยเห็นเพิ่นลิ้นอยู่เถิงหัน
แม่นบ่ เดี๋ยวท้ามาเบิ่งนำกันเนาะน้องลี่กับน้องรถก็แบบครั้งแรกคือกันนี่
เออ
คันโบมาก็คือซิบ่ได้เห็นเนาะมาครั้งนี้ก็คือว่าคุ้มค่า
แม่น แม่น
เพิ่นมีงานแสดงหลายสิ่งหลายอย่างแห่งน้องรถละสะอ่อนแบบอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะคันว่ามีงานอีหยังหั้นนะแบบเพิ่นพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันเฮ็ดสามัคคีเนาะ ตอนนี้ก็คนเริ่มมาหลายแล้วทุกคนมึง ประมาณอีกจัก1 ทุ่ม2 ทุ่มเดี๋ยวท้าเบิ้งเฮาสิมาอีกว่าคนสิหลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวท้าติดตามนำกันเด้อ มาเจอลาวเลย
อืม
ตาวโลจังได้โยก มา จะ แถลงในยาม นี้
จอมจัตุโลกบาลเอกองค์ทรงญาณมหาบารมี ทรงเดชาฤทธีพระศรีห้องเฮืองรุ่งเรืองงามสง่า องค์เจ้าจอมราชา มหาราชิกาแห่งชั้นจาตุมยอนบกรประนม บังคมนอบน้อมขอมเป่าสมัญญา มหาราชัน
ข้าน้อมว่าวอนเว้า ว่าวอนเว้าถึงท้าวทัตตาราคาเลิศล้ำพระบุญญาคอยหักษาคุ้มภัยผู้ทรงงดงามยิ่ง งดงามยิ่งพร้อมปรีเดชาเลิศล้วนพระบูชยาปกครองให้ยนยิน เทพไทยผู้ทรงญาณผู้ทรงญาณคนทันและผู้ทีมหาบารมีอารักขาทิศบูรพา
ว่าจอมเจ้านามทาวิรูปา งดงามยิ่งนักรัศมีเรื่องรองราชาแห่งเทวา แห่งนาคาปกครองเทพนครด้วยความเมตตาบริวารสุกายาปกป้องกรุงโลกา กรุงโลกาบุญญาคณาลำพิทักษ์เขตกรรมทิศสาประจิม
ผู้เรื่องเดชานามว่าวิรุณโห อารักขาหักษาภูมิโลกปกป้องนานมาทางติสาทักษิณ ข้าน้อยยนยินน้อมทวินพระคุณเจ้า ปะปองโพยภัยสถิตสถานแห่งโลกาถวยเทพเทวาน้อมบรรทาบูชาเจ้า
เวสุวันโน ลิทธิเดโชมิงมหาไพศาลเจ้าเป็นจอมเล่าขอมคุ้มพันคุ้มกันโพยภัยกำฝ่ายทิศอุดรเกียรติกองกำจรวิ่งบวรลำเลิศคุ้มของโลกาปกของโลกมนุษย์ปัดเป่าเว้นมารเท่ากูเวนสวนเจ้า
อยู่เย็นเราปวงทุกเข็นสังเวนพ้อยภัยจงมวยมาลายสลายสิ้นไปอยู่ในเคียงกายให้หายดับลงสมดังประสงค์อยู่ยงยืนยาวถวยเทพเทวาทจตุโลกบาลทั้งสี่จงช่วยพระพรชัยสุดแสนสำราญมั่นยืนที่ระการว่าสาธุเถิดข้าน้อมอัญเชิญอยู่ในการนี้
จงบันดล สุภาพรดลดานให้พระพรชัยใสเลืองลำจงมาลำเลียงเล เนทนา ข้าจะขอวอนวานเบา ข้าจะก้าวปวงเทวา ให้หักษา เงียงขวัญให้เย็นสุข
ว่าสาธุเถิดข้าน้อมอัญเชิญอยู่ในการ
สามีบ่แม่นอาย แม่นว่าปิ่นเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตายเสียงเป็นเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยออกลอยเพียงการลองส่อง กับเขาอยู่ทางสวรรค์ มาวัดเถิดเจ้าอยากคา ได้เฮาได้ฝันกันดีใจหลาย ใจ ยามคิดฮอดเขา ข้าสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ ส่งเฮาใส่ปลายฝัน เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โซกให้มา ก็ดีใจน้ำคือเก่า บ่เครียดบ่คงให้เจ้า ที่ทิ่มหา ดำใส สมองเอาไอ แม่นน้ำตาสิลากับทีมงานศิลปินผู้ไทยตลอดค่ำคืนมื้อนี้
ขอบคุณทุกแรงใจครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งหนองคาย ขอบคุณพี่น้องทั้งภาคใต้น้ำขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกภาคส่วน ลมหนาวหยุดตูดผู้พานและเสียงดังวือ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  สัญญาณหน้าฝนโบกมือขอลายหน้าหนาวมาแทบ นักกีฬาเสียงแคนเสียงลำเอาแฟนที่ยังหักและศรัทธา กำลังใจวีระวงศ์เรื่อยมา ให้กำลังใจ
ปั่น
เหลียงหางดำ เสียเงิน30,000ต้มกินเลยแหละ
เสียเงิน30,000
แม่
ต้มกินแล้ว
ต้มกิน
เป็นจังไหนบัด
กำลังสิกินไข่แขกมาหาชี้หาคน
เอาข้าวเจ้ามาหยัง
มาซื้อไก่เหลียงหางดำ
แม่มึง
เขาให้ล้านหนึ่ง
แม่มึงเฮ็ดจังไหนล่ะบัดที่นี่
กูต้มกินแล้วแม่ กูแตก
มาเป็นกลมันเดี๋ยวนี้กูรับงานช่อง YouTube ช่องหนึ่งไว้
รับตั้งแต่ไว้
เอาเขาอยากทายผีพะนะ
จะทายผี
เออมึงหูจักว่าช่อง
เอาช่องผี
กูให้มึงเลย1,000
ให้กูรับ1,000จะได้
เออ
ให้กูเห็นหยังกูก็เห็นอะไรเห็น
ให้มึงเป็นผี
ให้เป็นผีจะมาสั่ง
เอา กูสิสมมุติซุ่มมึงนี่ว่าเป็นโพนผีหลอกกันบ่ล่ะ
เออ
ให้มึงเข้าไปอยู่ในโพน
เออ
กูสิพามึงตัวเอาเงินมันมาหัน
ตัวเงินเขาให้กูเป็นผี
เออ
ได้
ว่าอยากจักเม็ดแต่ว่าอันดับแรกต้องมาเห็นซุ่มให้เป็นโพนซะเกิน
เอาฉันเอา
มึงห้ามรุดปากว่าเป็นโพนเด้อเป็นซุ่มเด้อ
เสียงหยังไง
เสียงโทรศัพท์กูนี่ละ
เสียงโทรศัพท์แมงมาโบราณแท้
บ่มีแนวตั้ง
อีกแล้วมาตั้งที่เสียง
เราก็ตายว่าไอ้ว่า
อีผากยองข้อมึงเลยเนาะ เสียงโทรศัพท์มึงสิมานั่งใส่หาเมมึงอย่าง
มันนอนมองขึ้นนะ
ว้ายแต่
ลงมา
เฮ็ดแค่เป็น ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
แม่นเบอร์พ่อลุงน้อยบ่จ้านี่
กูไม่อยากเตะปากมึงแถบบัดนี้ พอลูกเมียมจังไหนครับคำนานมันบ่อันมึงเมินผิดครับซื้อเนี่ยถืออยู่
โอ้ซื้อถืออยู่แม่นบ่จ้า
เมียนอยู่
อันเฮ็ดอีหยังอยู่น้อนี่
อาบน้ำอยู่ค่ะ
อาบ่เป็นตาแล้วง่ายติ
อันบ่แล้วง่ายดอกเอาจังสินะคะเนาะ
จังไดค่ะ
เดี๋ยวหนูทอดกราบ
ขอโทษเขาวางไหน
อีจือออกมาอีกแล้ว
เชิญเชิญ หิวน้ำบ่ล่ะ
อยู่แล้ว
เอ้า
แม่นมาเนาะ
น้ำ
โอ้ยแกเป็นอย่างมีแนวรวมน้ำขาว
ไม่มันเข้าบ่ได้
โอ้ยมันสิเขาได้เมมจังไหนเดี๋ยวเพิ่งเอาหัวสุกกูนึกว่าเกียรติตาปาดง่อยอง
ได้จังไหนง่อย
งอกส้มขึ้นไม่เจอโอ้ยลูกสองคนสามคนพ่อยังมาทันเศร้าปึกอยู่กู
สามคนแม่มันใส่
สามคนก็อยู่เมืองเลยเห็นดิ
ตายตายเพื่อนๆในไลฟ์สดทุกคนค่ะผีมีจริงค่ะ ปอบเทาค่ะพี่น้องค่ะ ปอบเทาค่ะ
ปอบเทาแมงจังไหน เอาไฟใหม่หยังสู
เมียกูคนทวนๆออกมาเดี๋ยวฮะนี่
อีปอบนี่รักสูบยากูค่ะ
กับว่าเป็นตาเบิง
กูว่าเป็นตายู่เดียวเนี่ย
มันเป็นหยังคือสิบ่เป็นตายู
ตั้งแต่กูบนไว้นี่กูเฮ็ดหยังทำมาค้าขายหยังกับบ่ขึ้น
เอามึงบ่นนี้หยังเอีย
กูบนให้ผัวกูตาย
โอ้ยบักกอกกูสิน้ำบ่ดอก
ไม่หยังเดียวเนี่ย
บ้านเมี่ยงเสียกระดอกเขามีแต่มีบนให้ผัวเจะของยังของ ผัวเจะของยังเจะของเงินมึงจะได้จังบนให้ผัวเจะของตายแล้ววะนี่แม่
กูสั่งมันพากูสั่ง
สร้างหยัง
สั่งหนี้สั่งสิน คันมันตายแล้วกูว่าสิไข่อยู่สันเด้
ตี ว่าจักสันตีหลอด
แต่ว่ากูให้มึงไปจ้างหมอลำนั่นน่ะได้บ่
ได้ละเนาะ
หมอลำคณะใหญ่ติลา
ว้ายจ้างมาหยังหมอลำคณะไง
เป็นหยัง
มันเปลี่ยนเงิน
เอาบ่ กระจังกะมึงได้หยังมาให้กูสัน
กับหมอลำคือกันล่ะค่ะราคา1,500
ราคา1,500
เออ
เป็นจังเด้อ
คือมีดอกมีหลายสไตล์มันสไตล์ใด
ยังบ่
เอาสไตล์หมอรอ
หมอลำมันบอก
เพิ่นสิมีห้องเพลง แสดงแบบตลก
ผีหลอกเมียจะมาเงี้ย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 บ่ไม่ได้หน่อยหยอกกัน
ฟ้อน
เอาไหมเอาไหม
ห้อง
มึงชอบดิมึงชอบดิไม่ชอบ กูปวดเงี้ยวอีห่ามึง ไอ้เจือ